จำบ้านหลังนี้ได้ไหมจ๊ะ ตรงนี้ เคยเป็นป่าเลิศวทานป่าฟันสิงโต
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีตอนดึกนะคะทักทายจากนอร์เวย์ค่ะ
ตอนนี้ 3ทุ่มนะจ๊ะ ป่านะคะ ป้าya มาบ้านน้องอุ้ยยุงเยอะมาก นี่จะพามาเก็บผัก หลายผักเลยจ้า นี่ อันนี้ก็แซบเด้อจ้าเด้อ ผักขมนะคะ อุ้ย เอาต้นนี้ก็พอแล้วเนาะ นี่ ผักขมแซ่บๆนะจ๊ะ ยุงเยอะมากเลยจ้ะช่วงนี้ ไว้นี่เป็นดอกแล้วเนาะ เป็นดอกไม่เอานะจ๊ะ กินยอดมันดีกว่าเนาะ มันเยอะจ้ะ ต้นหนึ่งก็กินได้เยอะแล้วนะจ๊ะ ดู สวยๆนะ มันมีให้เยอะนี่ อันนี้ก็หญ้าเอ็นยืดนะจ๊ะ หญ้าเอ็นยืด เก็บได้นะ แต่ Pa ya จะเอาผักขมเนาะ นี่เอาต้นสวยๆนะจ๊ะ เพราะว่ามันแก่แล้วเนาะ เขาตัดทิ้งนะจ๊ะ เขาไม่รู้ว่า Pa ya กินนะ เขาเลยตัดทิ้งจ้ะ เขาไม่รู้ว่า พี่สะใภ้เขากินนะจ๊ะ <laughs> ก็เลยให้รถตัดทิ้งแล้ว Pa ya ก็มาเล็มเอาเนาะ นี่ มาเล็มเอานะจ๊ะ อ๋อ ดูนะ เนี่ยมันมีเพลี้ยมากินแล้วนะจ๊ะ เนี่ย ผักขมป๊อปอายนะจ๊ะ เอาต้นที่มันสวยๆเนาะ ดูยุงสิ ยุงนี่เนาะ เอา กินได้ไหมเนี่ย กินได้ไหมจ๊ะ มาฉี่ไว้หรือเปล่า มากินแล้ว เร็ว มากิน เจ้าของผักจ้ะ เจ้าของผักเขามา พุส พุส เจ้าของผักเขามา โอ้ยยุงกัด ดูยุงกัดตัวนี้ยังไม่หลุดเลย เรามาดูที่เขาจ้ะ เอ๊ะ ไฮเด้อ ไฮพอได้ ไฮไฮ นี่เจ้าของผักมาจ้า โอ้ย รู้ละ รู้ละ เอา รู้ละ กินไม่ได้แล้วล่ะทุกคนเลย กินไม่ได้แล้วนะจ๊ะ ทุกคน Pa ya พามาดูแอปเปิล ต้นแอปเปิลอุ้ยดกนะเห็นไหมคะ ต้นแอปเปิลหลังบ้านของน้องนะคะ ดกนะ เห็นเนี่ย ลูกต้นเล็กๆดกมากมีสองต้นโอ้อันนี้แอปเปิลแดงนะจ๊ะดู แอปเปิลแดงหลังบ้านจ้ะ ยุงเยอะมาก วันนั้นยังพามาดูดอกอยู่เลยเนาะ อ้าว ดูดูดู รอให้มันโตก่อนนะจ๊ะที่นี่เขาไม่กินเปรี้ยวนะจ๊ะ ถ้าเรากินเปรี้ยวเขาจะว่ามันสอดท้องนะคะ กินอะไรที่มันทำให้สอดท้องนะคะ เสียดายอ่ะแต่มันอร่อยนะคะเหมือนผักขมผักอีโฮมบ้านเฮาเลยจ้าเนี่ยแซ่บแซ่บจ้ะแซ่บแซ่บ เอาทิมไปละ <laughs> เห็นแมวมาก็เลยเอาทิม <laughs>